สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องคนนะครับ วันนี้ก็เพิ่งซื้อของมานะครับนี่ครับ ไปส่งโลมิเนียมนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่น นะครับ แล้วก็ซื้อของมาด้วยครับ นี่ครับของ ได้โทรทัศน์ตู้เย็นนะครับ มาแกะขายโลมิเนียมมั่งขายทองแดงมั่งนะครับ แยกชิ้นส่วนขายนะครับ มีพี่น้องมาถามว่าซื้อไปทำอะไร ไปแกะครับ แยกชิ้นส่วนทุกอย่างครับ แกะพลาสติกแกะ หลายๆอย่างครับนี่ครับ ผม อธิบายให้พี่น้องฟังนะครับนี่ครับ แกะตู้เย็นผมก็ซื้อมาแกะขายทองแดงขายเศษเหล็กขายพลาสติกครับ แยก นี่ครับโทรทัศน์ก็เหมือนกันนะครับนี่ครับ แยก โลโลนะครับโลโลไม่อยากได้เลยครับคำว่าโลโลนี่ นี่ครับ <laughs> ไม่คุ้มนะครับ นี่ครับอันนี้ก็โลโลนะพี่น้อง โลโลเยอะมาก โลโล อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็โลโล อันนี้ก็โลโลครับ อันนี้ก็ทองแดงหน่อยนิดหนึ่ง โลโลก็มี อันนี้เพียบเลยครับโลโลเยอะมากครับ โลโลมีเนียม นี่ครับ คำว่าโลโลก็คือมีเนียมนะครับ นี่เป็นภาษาผมนะครับ ที่ผมลงคลิปไว้โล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 นะครับ อธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึง ลงคลิปคำว่าโลนะครับมาปกติผมจะลงโลมิเนียมนะครับ ซาโอดอลิงแต่ผมลงโลนะครับ เอาโลโลเลยครับ เอาแปลกๆหน่อยนะครับ ไม่เหมือนใครครับ ครับ นี่ครับทีวี ตู้เย็นครับ สำหรับคนว่างงานครับใครอยากทำอยากแกะเข้ามาดูคลิปวิดีโอผมได้ครับ ครับ ดูคลิปยาวนะครับ คลิปสั้นก็ ผมลงไม่เยอะครับ ลงแค่5 วิ 14 วิ 10 วิเท่านั้นนะครับ ยาวสูงสุดก็1 นาที ผมก็ไม่ค่อยลงนะครับ ส่วนมากผมจะลงคลิปยาวนะครับ เข้ามาดูรายละเอียดได้ครับ วันนี้พนักงานมาทำงานหนึ่งคนครับ ที่เหลือก็ หยุด ซ่อมรถ นะครับ ไปตั้งแต่ตี 4ครับ ประมาณตี 4 ครึ่ง ซื้อของมาด้วยก็เพิ่งกลับมาครับ นี่ครับ ทีวีรุ่นเก่า แกะอย่างเดียวครับ ซื้อมาแกะนะครับ นี่โลโลเยอะมากเลยครับโลโลนี่ครับเยอะมากโอ้ล้วนๆเลยครับ นี่ครับ ไม่มีทองแดงสักอันเลยครับไม่มีครับมีแต่โลโลครับ ครับ นี่ก็เป็นเครื่องเสียงรุ่นเก่าครับแกะ ขายพลาสติกไม่มีเหล็กครับฝาครอบเป็นพลาสติก แล้วก็ตรงท้ายก็มีแต่เหล็กก็แยกชิ้นส่วนขายนะครับพี่น้อง แกะขายบอร์ดขายพลาสติกนะครับ แล้วก็พวกเฟืองชิ้นเล็กๆก็เป็นขยะไปเขาไม่ซื้อนะครับ พวก เฟืองชิ้นเล็ก ช่วงนี้พลาสติกแข็งถูกครับที่ผมเคยลงคลิปว่าพลาสติกแข็งถูกต้องแยกดีๆครับก่อนขาย ถึงจะได้ราคานะครับ ชิ้นเล็กเขาไม่ค่อยอยากซื้อครับเขาอยากได้แต่ชิ้นใหญ่ๆแปลกเหมือนกันครับ ทำไมเขาต้องเลือกซื้อด้วยนะครับ อันนี้ก็ มีทองแดงกับโลโลนะครับโลโลเยอะเหมือนกันครับโลโล นอแบบ โลโล <laughs> ไม่ก็คิดว่าไม่มีใครอยากซื้อหรอกครับคำว่าโลโลนี่ นี่ก็โลโลล้วนๆนะครับ มีแต่ยกเท่านั้นยกทีวี เป็นทองแดง สายพาดจอก็โลโลครับ โลโลหลายเยอะจริงๆรวย ค้าขายก็ รวยเพราะโลโลนี่แหละครับ สาย ครับ นี่ก็มี ทองแดงอยู่ครับครับ ไม่มีโลโลพี่น้องเอ๋ยนะครับ ผมก็ แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงซื้อโลโลแพงผมไม่อยากได้ครับถ้าใครซื้อแพงนี่ผมจะขายให้ครับ เวลาผมไปถามซื้อก็โอ้แข่งขันราคาสูงมากนะครับ เราถามว่าซื้ออะไรซื้อไปซ่อมซ่อมอะไรครับสภาพนี้พี่น้องดูว่าซ่อมได้ไหมครับ โอ้ครับบางคนก็โกหกนะครับถามว่าซื้อไปทำอะไรซื้อเต็มรถ <laughs> กลัวอะไรรู้ไหมครับ กลัวคนอื่นจะมาแย่งอาชีพของเขา ไม่มีใครบอกพี่น้องนะครับ มีแต่ผมเนี่ยครับลงคลิปบ่อยมากบอกพี่น้อง ใครอยากทำก็ทำไปเถอะครับส่วนผมไม่ห่วงวิชา ใครทำได้ทำไปครับใครมีทุนซื้อก็ซื้อไป อยู่ที่ทุนนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ เขาอยากซื้อแพงมากครับ นี่ครับ บางคนขายโลโล <coughs> 400 โอ้โห ไปเอาอะไรครับโลโลดิ ไม่มีเลยครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่ฮะ เปลี่ยนชื่อเครื่องซักผ้าครับ ยี่ห้อใหม่ คำว่าโลโลเนาะครับ โลโลครับ เปลี่ยนยี่ห้อ ก็โลโลนะครับ อันนี้ดีหน่อยครับ ไม่ใช่โลโล นี่พัดลมครับ ซื้อมาแกะ ไม่ใช่โลโล ทองแดงมีอยู่ครับ เดี๋ยวกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ครับ ใครที่ชอบโลโลนะครับ ครับ เยอะมากโลโล ขอบคุณมากครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ